แนวคิดในการตกแต่งเรือไฟเพิ่นเขียนมาว่านี้ มีป้ายไฟเขาว่าวัดกลาง เรือสุวรรณหงส์ ม่องกลางพระแก้ววัดกลางจำลองตั้งอยู่ในพุทธบุกเกิดจากไม้ไผ่จักสาน ในการน้อมบูชาความศักดิ์สิทธิ์พระแก้วคู่บ้านของชาวอำเภออากาศอำนวยเฮา ปลาตัวใหญ่หนึ่งตัว ปลาเพียงเพิ่นบอกเล็บมาอยู่ดิ เอา มากะไก่ซะก่อน เพื่อนบอกเล็บคือปลาใหญ่ปลาใหญ่รูปลำยามปลากดว่าสันโอ้ เป็นตาแซ่บดีปลากด
เพื่อว่า
ทุกดอกประทัดพันมัดพันนัด ผู้น้ำตกอีกสองชุดแสดงว่าต้องยังมีผู้น้ำตกที่ดี ผู้ประกายดาวอีก200 ดอก มีการแสดงปืนไฟสกัดพรลำลีลาของสาวเผ่าช่วย ครับเป็นเรื่องดนตรีพื้นเมืองกองเลี้ยงของชาวคุ้มเป็นการต้อนรับบวงสรวงผีน้ำในวัดกลางหมู่16ชุมชนที่5ที่6มีพระครูสกลถาวรกิจเจ้าวาดวัดกลางท่านพระครูกิ้งครับร่วมกับคณะโรงเรียนบ้านอากาศ โต นำทีมโดยท่านผอสุพงศ์ดีวัไซเนตรคณะครับภายในวัดกลาง
ครับเอานะครับแต่ว่าพระครูเพิ่นก็สังกัดอยู่พุ่นสำนักโพธิ์ทองนะครับ
ก็บุญมา วัดกลางครับอันนี้
อันนี้
ครับครับปรากฏ
สังเกตว่าแต่ละ
ว่า เป็นตัว เป็นอะไร
อย่าตกใจครับอันนี้เพิ่น ไม่ลอยรอดเพิ่นเป็นรอด
รอดสะพาน
มีคนตกใจโอ้โห
บ่แม่นครับครับนี่ สุดยอดครับภูมิปัญญาของไทยคุ้มครับ
ข้าวเพื่อนแต่อยู่
โรงเรียนอากาศ ร่วมด้วย
เอาข้าวคุณหง
โรงเรียนอากาศตรงนี้อาจารย์โจ้อยู่เลยทางไอ้แม่ ผู้ชาย นู่ผักกระเจียว
ถ้าให้มันถูกต้องแต่แท้ดีเป็นผักกระเจียว
ผักกระเจียวแล้ว
เคียนดีทำเป็นหลอด เอามาทางหลัง
ขออภัยเอาโลดเข้ามานะครับก้นครับ ให้เห็นแก้มก้นทั้งสองแก้มก้นทั้งสองครับอันที่ถูกต้องครับ เอาผ่านไปแล้วครับวัดกลางครับพัฒนาการ ให้วัดกลาง กับชาวคุ้มร่วมมือช่วยกันครับ เอาเบิ่งกันผ่านไปได้อยู่ ผ่านไปได้อยู่
ยันเสาสะพานหัก รับต่อไปบัดนี้
ครับ เวทีแม่นให้ใหม่อ่อนอะไรเป็นทางครับ ให้ไปพา ไปเบิ่งไปเบิ่งแม่เวทีของคนงามแบบแม่นอยู่บ่คือมีไพ่นั่นบอกว่า
ชื่อ หัว
เบิ่งเลยเบิ่งเลย
จะเป็นวัดทุ่งครับวัดทุ่งกำลัง
โอ้ มันเป็นมองจูดครับมองจูดน้ำพุอ๋อแล้วว่าไพ่ใหม่ใช่ไหม
มีเสื้ออยู่
โอ้ มาร่วมด้วยช่วยกันครับ วัดต่อไปท่าน ผอ. อารมณ์
ครับ มาแล้วครับ ขบวนวัดทุ่งนะครับ ร่วมกับเทศบาลตำบลป่าหว้าครับ มาแล้ว ตอนนี้ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ เอา สำหรับเรือวัดทุ่งเนี่ย เพิ่นบอกว่าเฮ็ดมาจากไม้ไผ่ 200 ลำครับ ไปเอาไม้ไผ่จากบ้านหนองตะไก้ บ้านหว้า บ้านเฟื่อง เบิดนะครับ พอดีนะครับ มีความยาวตัวเรือประมาณ 20 เมตร กว้าง 8 เมตร แล้วยังใส่ถัง 200 ลิตรนะครับ ถังก็ไปเอามาแต่พู้น ทางโซนสกลนครพุ้น เบิดพอดีนะครับ จำนวน 100 ถังนะครับ มัดร่วมกันกับไม้ไผ่ เป็นลักษณะคือแพหาปลาโบราณ ไม้ไผ่เตรียมเอาไว้ มีความยาวประมาณ 1 เมตร จุดไว้เพื่อความสว่างบนเรือ ด้านหน้าแพมีขนาดกว้าง 6 เมตร ยาว 3 เมตร 50 ใส่ต้นกล้วย